สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ What Channel กันอีกครั้งนะครับ สำหรับวันนี้แอดก็มีเรื่องราวความคิดเห็นเกี่ยวกับผลการแข่งขันฟุตบอลรอบคัดเลือก เอ เอฟ เอฟ Suzuki ครับมาให้เพื่อนๆได้รับฟังกันนะครับ โดยจะมีความคิดเห็นของชาวเวียดนามเมื่อรู้ว่าเวียดนามจะต้องเจอกับทีมชาติไทยในรอบรองชิงชนะเลิศ โดยที่ทีมชาติเวียดนามจะมีคะแนนอันดับสองของตารางรองจากทีมชาติอินโดนีเซีย ของกลุ่ม บี ซึ่งทั้งสองทีมมีคะแนน สิบคะแนนเท่ากันแต่อินโดนีเซียจะมีผลได้เสีย คะแนนที่ดีกว่าจึงทำให้ทีมชาติเวียดนามตกมาเป็นที่สองของกลุ่ม บี และได้มาเจอกับทีมชาติไทยที่เป็นที่หนึ่งของกลุ่ม เอ เมื่อชาวเวียดนามรู้ผลแบบนี้แล้วเขาจะมีความคิดเห็นอย่างไรเรามารับฟังรับชมกันได้เลยนะครับ โดยคอมเมนต์แรกนะครับผมคนนี้เขาได้เข้ามากล่าวว่าเวียดนามยังคงเป็นแชมป์เรามาที่นี่ไม่เพียงเพื่อปกป้องแชมป์เท่านั้นแต่เราต้องพิสูจน์ระดับของเราให้ประเทศไทยได้เห็น เราจึงกระตือรือร้นที่จะเจอไทยแลนด์ คอมเมนต์ต่อไปนะครับผมคนนี้ก็ได้เข้ามากล่าว ถึงทั้งสองทีมชาตินะครับผมว่า จะว่ายังไงดีจริงๆเราแปลกใจเมื่อเวียดนามเจอไทยในรอบรองชนะเลิศ เราอยากเจอไทยในรอบชิงชนะเลิศมากกว่ายังไงก็ช่วยทำให้ดีที่สุดประเทศไทยในสนามรบเราเป็นศัตรูกันแต่นอกสนามเรายังเป็นเพื่อนกันนะโชคดีนะประเทศไทยจากเวียดนาม คอมเมนต์ต่อไปนะครับคนนี้ก็ได้เข้ามากล่าวด้วยความมั่นใจว่า กลัวทำไมประเทศไทยคนเวียดนามไม่กลัวประเทศไทยถ้าเราแพ้ประเทศไทยก็พิสูจน์แล้วว่าประเทศไทยนั้นคู่ควร แต่ใครจะ มั่นใจว่าไทยไม่กลัวเวียดนามทีมไหนได้แชมป์ก็สมควรได้รับ เคารพประเทศไทยจากเวียดนาม คอมเมนต์ต่อไปกันเลยนะครับคนนี้ก็ได้มากล่าวด้วยความมั่นใจว่าเวียดนามจะเป็นแชมป์อีกครั้งอย่างง่ายดาย คอมเมนต์ต่อไปเลยนะครับคนนี้ก็ได้เข้ามากล่าวว่า ประเทศไทย ฮ่าฮ่าฮ่าแทบรอที่จะเจออินโดรอบสุดท้ายไม่ไหวแล้ว ส่วนคนนี้ก็ได้เข้ามาตอบอ่าคอมเมนต์ด้านบนนะครับว่าเพื่อนการแสดงความคิดเห็นของคุณทำให้ภาพลักษณ์ของประเทศเสื่อมเสียได้โปรดต่อมตัวเพื่อน คอมเมนต์ต่อไปเลยนะครับคนนี้ก็ได้เข้ามาคอมเมนต์ด้วยความคาดหวังว่า ฉันหวังว่าเวียดนามจะทะลุผ่านประเทศไทยไปได้เวียดนามสู้ๆอยู่กับเธอเสมอจากเวียดนาม ความคิดเห็นคอมเมนต์ต่อไปคนนี้ก็ได้เข้ามากล่าวว่าทีมชาติของเวียดนามจะชนะและเข้ารอบรองชนะเลิศควบคู่ไปกับอินโดนีเซียแล้วก็มีรูปธงชาติอ่าอินโดนีเซียแล้วก็รูปหัวใจแล้วก็ รูปธงชาติอ่าเวียดนามนะครับ คอมเมนต์ต่อไปเลยนะครับคนนี้ก็ได้เข้ามากล่าวด้วยความมั่นใจว่าอาจจะเป็นคุณปาร์คที่อยากเห็นอินโดนีเซียอีกครั้งในรอบชิงชนะเลิศ เพราะเป็นโค้ชเกาหลีด้วยกัน คอมเมนต์ต่อไปนะครับเราหวังว่าอินโดนีเซียและเวียดนามจะเข้ารอบชิงชนะเลิศ แล้วก็มีโมจินะครับผมเป็น รูปของเวียดนาม คอมเมนต์ต่อไปนะครับคนนี้ก็ได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นว่าเรายินดีต้อนรับชาวไทยโดยไม่ต้องกลัวแต่หวังว่าสองทีม จะเคารพซึ่งกันและกันเราเป็นเพื่อนบ้านและลีกฟุตบอลไม่ใช่การทำลายสิ่งนั้น เคารพไทยจากเวียดนาม คอมเมนต์ต่อไปนะครับคนนี้ก็ได้เข้ามากล่าวถึงความน่าทึ่งของคลาสฟุตบอลนะครับผมว่าเวียดนามไทยนั้นมันเป็นการแข่งขันที่ระดับของคลาส และมันจะน่าทึ่งมากฉันตั้งตารอไม่ไหวแล้ว คอมเมนต์ต่อไปนะครับคนนี้ก็ได้เข้ามากล่าวความมั่นใจว่าประเทศไทยต้องแค้นเมื่อพวกเขาพลาดที่ได้พบกับสิงคโปร์พวกเขาจะถูกกำจัดออกจากการพบกับเวียดนามและการคว้าแชมป์ คอมเมนต์ต่อไปนะครับผมคนนี้ก็ได้เข้ามากล่าวทัศนคติเชิงลบกับแฟนๆนักฟุตบอลนะครับผมว่า แฟนๆจากประเทศอื่นๆอิจฉาเวียดนาม และแน่นอนว่าพวกเขายังเข้าใจพลังของเวียดนาม ฉันอยากให้มีเรื่องสนุกเร็วๆนี้และผลลัพธ์จะทำให้คุณได้เห็นกับตา คอมเมนต์ต่อไปเลยนะครับคนนี้ก็ได้เข้ามากล่าวถึง แชมป์ที่เวียดนามเคยได้รับมานะครับผมว่า เวียดนามชนะไทยในคิงคัพและชนะไทยในซูซูกิคัพด้วย ต่อกันด้วยคอมเมนต์นี้นะครับผม คนนี้ได้กล่าวว่าเวียดนามแสดงให้เห็นว่าเวียดนามอยากเจอไทยจึงยอมได้อันดับสองของกลุ่ม ต่อกันด้วยคอมเมนต์นี้นะครับผมคนนี้ก็ได้เข้ามากล่าวถึงความพยายามของประเทศเขานะครับว่าไม่ว่าการเล่นกับประเทศไทยจะยากแค่ไหนทีมชาติ เวียดนามก็สามารถเอาชนะ เหนือพวกเขาและคู่ต่อสู้ใดๆเพื่อปกป้องถ้วยรางวัลในฐานะแชมป์ คอมเมนต์ต่อไปเลยนะครับคนนี้ก็ได้เข้ามากล่าวคำสั้นๆนะครับว่า เวียดนามคือราชาแห่งอาเซียน คอมเมนต์ต่อไปเลยนะครับคนนี้ก็ได้เข้ามากล่าวถึงข้อสงสัยนะครับว่า เพื่อดูว่าไทยจะยิงประตูกับเวียดนามอย่างไรกับกลยุทธ์ของเวียดนามที่มีเสถียรภาพมากขึ้นดังนั้นไทยจะชนะสงครามนี้ได้อย่างไร ต่อกันด้วยคอมเมนต์นี้เลยนะครับคนนี้ก็ได้เข้ามากล่าวถึงทีมชาติไทยว่าการพบกับทีมชาติไทยเร็วๆนี้มันช่างน่าสนใจมากเพราะพวกเขามีความกระตือรือร้นที่จะชนะเวียดนาม นั่นทำให้การแข่งขันน่าตื่นเต้นมากและเมื่อสี่ปีที่ผ่านมาพวกเขาไม่เคยชนะเวียดนามเลยแล้วก็มีอีโมจิเป็นยิ้มนะครับ ต่อด้วยคอมเมนต์นี้นะครับผมคอมเมนต์นี้ก็เป็นคอมเมนต์สุดท้ายของคลิปนี้นะครับผมว่า ไทยปะทะเวียดนามเป็นคู่ที่ดีทั้งคู่ก็ดูดีมากแต่ฉันคิดว่าเวียดนามจะพยายามต่อสู้อย่างหนักเพื่อชนะตั๋วสู่รอบชิงชนะเลิศ ยังไงก็ตามนะครับผมอยากให้ทุกๆคนช่วยกันเชียร์ทีมชาติไทยที่จะได้ แข่งขันในรอบหน้านะครับโดยทีมชาติไทยจะได้เจอกับเวียดนาม ในวันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้นะครับ สำหรับคลิปนี้นะ ถ้ามีการบกพร่องในการแปลประการใดแอดก็ขออภัยณที่นี้ด้วยนะครับ แต่สำหรับคลิปนี้แอดเองก็ขอตัวลากันไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ